สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะให้ชมสมเด็จบางขุนพรหมกรุเจดีย์เล็กนะครับนี่แหละเป็นพิมพ์ที่ ไม่เหมือนกับกุบางขุนพรหม กุใหญ่นะครับ นั่นก็แต่ว่าจะมีคราบกุที่มีสีออกน้ำตาลน้ำตาลคล้ายๆกันนะครับ พุทธศิลป์สวยงามมากองค์นี้จัดว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์นะครับก็แสดงว่าถ้าผมจับว่ามีพุทธคุณเนี่ยแสดงว่ากุเจดีย์เล็กเนี่ย บางขุนพรหมเจดีย์เล็กเนี่ยมีจริงนะมีของจริงนะครับ หลายท่านอาจสงสัยจริงเหรออาจารย์หนุ่มพิสูจน์ได้ครับคุณมาหาผมจะแตะถ่ายพุทธคุณจากพระองค์นี้ ให้วิ่งใส่แขนคุณให้ดูนะ ให้คุณรับรู้ได้ด้วยตัวเองนี่แหละเป็นวิธีของผมที่เป็นหนึ่งเดียวในเมืองไทยไม่เหมือนใครนะครับ ข้อดีของการแตะถ่ายพุทธคุณนั่นคือพระบางอย่างเนี่ย นะอยู่ในมุมมืดนะเช่นพระของสมเด็จโตบางพิมพ์บางเนื้อบางยุคอยู่ในมุมมืดคุณหาไม่เจอหรอกครับแต่ถ้าเราแตะถ่ายพุทธคุณได้เนี่ยครับแสดงว่าเป็นพระแท้มีพุทธคุณนะครับคุณเอาไปตรวจอายุแคนไซต์ก็เก่าอะไรเงี้ยนะฮะหยดน้ำยาทางวิทยาศาสตร์ตรวจกล้องตรวจอะไรเก่าหมดนะครับ สวยงามมากอันนี้ผมก็เจอมาแถวๆนี้ล่ะนะแถวๆราชบุรีเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่แถวๆนี้ <laughs> นะฮะ ซึ่งพระบางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กเนี่ยเป็นอะไรที่คนรู้จักน้อยมากนะครับก็จึงอาจจะ หลุดลอดสายตามาเดี๋ยวจะลอง กล้องอยู่ไหนไม่รู้อีกแล้วนะ อยากจะ ซ้อนกล้องให้ดูสวยๆนะครับ ว่าเนื้อเป็นเนื้อคล้ายๆบางขุนพรหมมาละนะครับ นะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างสวยเดี๋ยวผมจะเอาให้ ชัดๆหน่อย สวยงามมากนะครับ แล้วผมก็มีองค์เดียวซะด้วยนะครับ ยังไม่ได้เจอองค์อื่นอีกเลยก็ถ้าหาไปเรื่อยๆก็อาจจะเจอเพราะว่าผมเป็นคนที่ มองก็รู้ว่าเป็นพระแท้นะเพราะจะเห็น วงขาวๆในพระเครื่องนะครับจับก็รู้แตะถ่ายก็ได้นะครับเพราะนั้นเป็นอะไรที่ สื่อสารสองทางได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับเพราะนั้นคุณมาหาผมเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะถูกหลอกถูกต้ม เพราะว่าผมโกหกคุณไม่ได้นะมันไม่มีพลังงานเค้นเท่าไหร่มันก็ไม่มีพลังงานไปวิ่งในตัวคุณนึกออกไหมฮะแต่ถ้ามีพลังพุทธคุณแล้วนะก็จะสามารถแตะถ่ายผ่านร่างกายผมด้วยกสิณญาณนะครับ เคลื่อนย้ายพลังงานพุทธคุณจากพระเครื่องไปใส่ตัวคุณได้นะครับ ก็น่าจะมีคนเดียวนะที่ทำได้ในเมืองไทยครับนั้นสื่อท่านใดที่ สนใจนะจะทำรายการแบบเนี้ยนะไม่แน่หรอกนะ ขนาดหมอปลาคนยังเชื่อเลยเพราะว่าเขาทำได้จริงผมก็ทำได้จริงเหมือนกันคนก็ต้องเชื่อนึกออกไหม ถ้าเชื่อก็หมายถึงว่า คุณก็จะมีสิทธิ์ นะ ร่ำรวย